เอาวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาหกสี่ ก็มาถ่ายไก่ฟ้านกยูง วันนี้ก็มาถ่ายไก่ฟ้าโกลเด้นเยลโล่ ตัวนี้ก็ ไก่สองปี เนี่ย ก็เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ไก่ฟ้าพวกนี้เนี่ย อยากให้สวยๆก็ต้องเลี้ยงไว้เยอะๆ ถึงจะน่าดู อืม ปีหน้าก็คงได้ ไข่ได้ลูกเยอะ <laughs> พวกนี้ถ้าไก่รุ่น ปีเดียวก็ให้ไข่ละ ให้ไข่ให้ลูกได้ละ แต่การที่จะเลี้ยงให้มัน โตเต็มที่ ผัดขนสีสวยงามเต็มที่นี่ก็ต้องใช้เวลาปีกว่าเกือบสองปี กว่าจะได้อย่างเงี้ย สี สวยสดใส อืม ก็ไก่พวกนี้สามารถเลี้ยงรวมกันเป็นฝูงได้ ไม่ค่อยมีปัญหา แต่พอถึงฤดูผสมพันธุ์ก็ ก็แยกออกก็ดี แยก ชนิดออกไป ไม่ปะปนกัน โกลเด้นก็อยู่ส่วน golden yellow อย่างเงี้ยพวก ส่วนมากพวกไก่โตแล้วจะจะไม่ค่อยป่วยด้วยพวกนี้ เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ย ปัญหาที่ทำให้ไก่ตายนี่ ส่วนมากจะเกิดจากอาหาร บางครั้งก็เป็นผัก ผลไม้อย่างเงี้ยไอ้หญ้าเนี่ย หญ้าเนเปีย หญ้าที่ให้วัวให้ควาย เคยตัดเอามาให้กิน แล้วเนี่ย วันสองวันไข่ไก่ก็ตายอย่างเงี้ย เนี่ย ผักบุ้งอย่างเงี้ยผักบุ้ง แต่มันก็ไม่ได้ตายทุกตัวนะแต่มันก็มีบางตัวที่ตายที่ทนไม่ได้ก็ตายอย่างเงี้ย โอ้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  แน่นี่ก็เริ่มคึกละ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โหดโหด ในอย่างผลไม้ก็มะละกออะไรก็ ให้ได้แต่ถ้าให้บ่อยเกินไปก็ทำให้ท้องเสีย และไก่ก็จะค่อยๆโทรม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  จากนั้นก็ตาย บางคนก็บอกว่าอยู่ดีๆก็ตายเป็นไปไม่ได้อยู่ดีๆก็ตาย ที่มันตายเพราะเราเนี่ยแหละทำให้มันตายแต่ค่อยๆวางยามันนะนะ